สรุปสถิติ เจ็ด วันอันตรายช่วงเทศกาลสงกรานต์มีอุบัติเหตุ สองพันสี่สิบสี่ ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สองพันหกสิบ คน และผู้เสียชีวิต สองร้อยแปดสิบเจ็ด คนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะประธานแถลงผลการปฏิบัติงาน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วง เจ็ด วันของการรณรงค์ เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสี่สิบสี่ ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม สองพันหกสิบ คน ผู้เสียชีวิต สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย มีทั้งหมด เจ็ด จังหวัด จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด คือจังหวัดเชียงราย มีอุบัติเหตุ แปดสิบสอง ครั้ง จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด คือจังหวัดแพร่ แปดสิบ คน จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด คือจังหวัดเชียงราย สิบเจ็ด ราย โดยจากสถิติดังกล่าว มีผู้บาดเจ็บลดลงจากปีที่แล้ว แต่จำนวนของการเกิดอุบัติเหตุถือว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สาเหตุหลักของอุบัติเหตุทางถนนคือการขับรถเร็ว และการดื่มแล้วขับ
ไปนั่ง แก้ไข ทำความเข้าใจนะครับ ให้คนตระหนัก มากขึ้นในเรื่องของความปลอดภัย
จะมีมา
แต่ภาพรวมก็ก็โอเคก็ก็ก็ดีขึ้น
จะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้โหก็ ทุกอย่างก็ใส่เข้าไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเหลือความร่วมมือของ ของพี่น้องประชาชนแล้ว แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มอเตอร์ไซค์
อืม